私はアデレソです。ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
もしも
やめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเร
ตื่นขึ้นมาเดินดูอะไรที่หน้าจอ ปัดไปเจอกับคนน่ารักที่บ้าบอ อยากจะทักแต่ใจก็ยังไม่กล้าพอและฉันคงทำได้เพียงแค่รอ เดินเล่นชิวๆกดบัตรคิวรอกินปิ้งย่าง คนอยู่ข้างๆก็คือเธอที่เจอเมื่อเช้าไง แล้วอยู่ดีๆเธอก็เดินเข้ามาใกล้สุกิเดะสุกิเดะโชกันไน
やめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเรやめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเร
สับสนทั้งตัวและหัวใจไม่รู้ต้องเริ่มต้นยังไง หรือลองให้เธอเข้ามาใกล้ จะได้รู้ว่าใช่ไม่ใช่ปากบอกเธอว่าไปไกลๆ แต่ใจยังอยากให้มาหา ยังไงยังไงกันดีล่ะ โอเคงั้นเริ่มเลยละกัน
好きで好きでしょうがない一目惚れしまった私はいません付き合ってください好きで好きでしょうがない一目惚れしまった私はいません付き合ってください
ก็รู้ว่าต้องรักใคร คงต้องเตรียมหัวใจ พอไม่รู้วันไหนต้องเจอกับคน ที่ไม่น่าไว้ใจ แล้วต้องทำยังไง เพราะว่าตกหลุมรักเธอหมดใจ
やめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเรやめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเร付き合ってくれるあなたに夢中です結婚してくれますか一生幸せにしますやめてくださいโอ้ยฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน อย่ามาแตะตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรฮานาฮานาชิเตะซินเดเรซินเดเรซินเดเร ยาเมเตะ คุดาไซโอ้ฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน ยอมแต่ตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไร หันหน้าหันหน้าชิเตะซึนเดซึนเดซึนเด ยาเมเตะ คุดาไซโอ้ฉันกลัวจนทนไม่ไหว เธอจะมาเอาหัวใจของฉันไปไว้ที่ไหน ยอมแต่ตัวได้ไหมถ้าไม่ได้คิดอะไรหันหน้าหันหน้าชิเตะซึนเดซึนเดซึนเด